เอาละครับก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกมสุดเกรียนนะครับผมอ่าเกมนี้นะผมวันนี้นะเราก็ เป็นถือว่าเป็นคลิปพิเศษสำหรับเกมนี้กันนะพอดีว่าผมติดใจกับด่านนี้มากๆเลยนะครับผมใช่ไหมครับโรครับ
ครับผม
อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับคุณโอ๊คเช่นเดิมแล้วครับผมแต่ว่าไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไอ้สีเขียวสีเหลืองนี้ใครมาเล่นด้วยครับไม่มีใครครับมันเป็นมันเป็นแค่เอ่อบอทโง่ๆตัวหนึ่งครับผมที่มันยืนนิ่งให้เรา ทำลายได้ครับผมใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าเราจะให้มันเป็นเอ่อตัวสร้างตัวสร้างสีสันนะครับผมอ่าให้มันมาเป็นเออเดี๋ยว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 
เออ
ต้องไปแล้ว
อ้าว ไอ้เขียวชนะเฉย
ไอ้เขียวไอ้เขียวขนาด
ลาก่อน
มันลดเลย โอเค
โดดเดียวเดียวตายในเครื่องนี้
มึงไปมึงไปเราจะเอาบอทให้มันเป็นแค่
เวฟโอ้
เสร็จหนึ่งเสร็จงานนี้กูกินไก่แล้วมึงกินไก่มึงลงไป วู้
เดี๋ยวปัก
จะปักมึงฮาเลยมึง
เฮ้ยเงียบ
เฮ้ย no no no
นี่เจอพวกเดียวกันหน่อย
no no เจอพูดกันปุ๊บจับเลยอะจับเลยอ้า
ลาก่อนเอ้า
อ้า Jesus Jesus fuck โอ้ยโอ้ยไกลกันแล้วไกลกันแล้วไกลแล้วรถไกลกันแล้ว
เอ้า
ไอ้สองตัวเนี้ย
อ้าวชิบหายต้องรอให้มันตก
ร้อยมันชนเสาก่อนแล้วชนเสาก่อน อ่า
ไอ้เขียวมันโดนโอ้โห
โอ้ยไกลเลยฮะรอได้เลยฮะรอได้เลยฮะ เอามาเป็นตัวสร้างความสีสร้างสีสันนะครับผมสำหรับสองตัวนี้ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวตะกี้โอ๊คคุณโอ๊คกดอะไรอ่ะ เฮ้ยกดกดอะไรอ่ะ
กดใส่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองกดดิกดดิกดดิ
หนึ่งสองสาม
กดสาม
สามส้มออก
ส้มออก
สี่ส้มเบลเลอร์ ห้ากล่อง หก เจ็ดแล้ว
ลังโอ้มาเป็นลัง
อืมเนื้อ คน
คน เฮ้ย
คนใหญ่คนใหญ่
เอาไอ้สัตว์
โอ้โหกูบอกกูบอกกูบอกแอะ
โอ้ตะกี้โหเละ
แลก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 
เละเลยอ่ะเออเอ้ยมัน โอ้ย
เละมาใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
เละมาใช่ไหม อ้าวเกาะได้
เฮ้ยเสร็จอ่าแล้วก็เหลือแค่สองตัวนะฮะ เสกของฮะเสกของ เฮ้ย ไม่อยู่เลยนู้น
อ๋อ อืม อ๋อใช่อย่างที่กูคิดจริงด้วย
คืออะไรอะ อะไรอะ
อ๋อเฮ้ยมันมันขึ้นได้วะ มันเคลื่อนที่ได้ เนี่ย
เออ
เฮ้ยไหนไหนลองดิลองดิ
เฮ้ยไอ้สัตว์
นี่เออเฮ้ยใช่ด้วยเฮ้
ไอ้สัตว์
ย
นี่มันเชี่ยอะไร
โอ้เจอมุก
นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย
เจอมุกเล่นแล้วมึง
เอาแล้วมีอะไรให้เล่นแล้วโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เงียบเงียบ
เฮ้ยเชี่ยมึงมาจากไหน ไอ้เชี่ยนี่แม่งโอเคงั้นนี่ก็แรม ตีกันเองมั่วเลยมึงทีนี้มั่วเลยมึง <laughs> โดนเหยียบเละเลย
นี่ตัวใหญ่
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
กูสบายอ่ะ
ยา เฮ้ยกูเกาะไว้
กูชนะ
กูยังเกาะไว้อยู่
กูโกงเยอะ
กูยังเกาะไว้อยู่
ไหนอยู่ไหน
ยังอยู่ยังอยู่
ไหนวะเออจะชิบหายชิบหายเงียบ
เฮ้ยกูเกาะไว้อยู่นะ
เฮ้ยไปอืม
กูยังเกาะไว้อยู
เกาะตรง่ล้อเลยเนาะ
เกาะตรงล้อ
เออจ้า
เราจะไม่หลงกลแผนนะเราจะเกาะเอาไว้แน่นๆนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเล่นนานเออมันก็เออเฮ้ย
เอาเอาเอาชี้ชี้
รอดอยู่ตัวเดียวโอ้โห
รถ
รถรถรถ
รถไปแล้ว
แป๊ บเฟบ
โอ้ยอย่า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 ให้เขาลอยนวลนะเราต้องรีบไปอะโอ้ยโดนไม่ได้
ลอยนวลอะไรลอยนวล
เงียบ เอาตัวเล็กไปก่อนนะ เขียนหมอบก่อนแล้ว
ไปด้วยกัน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกูจะโดนหนีบหนีบกูจะโดนหนีบ อ๋อ
รอ
แรงหมดไหลถลายถลายเออ้
วู
เออ
เฮ้ย
เงอะ อะไรมึงเงอะ
โอ้ my god โอ้ my god
ฟิบ
โอ้ย
เอา ไปเลย
ลงเอง
เออโอเคมาแวบ
เราสู้กันสองคนก็ได้
เออเฮ้ยแรงเดี๋ยวก็แรงกูหมดเดี๋ยวเลือดกูหมด
โอ้ย แรง นิ่งนิ่งนิ่ง
นี่
โอ้ยต่อย ต่อยอะต่อย
ตายด้วยกัน สองตัวนี้เออก็
รอรอเปิบมาแล้วนี่นี่
นี
นี่โบกอะโบกอะ
่ นี่เออตายด้วยกัน โอ้โหเจ็บ
หัวแตก เอาคนดีกว่านี่
นี่โอ้โห
หลับ
โอ้ไปด้วยกันอ้าวเอานี่จะเกาะอืม
เฮ้ยนี่จะลงแล้วนี่จะลงแล้ว
ไอ้เกี้ยวไอ้เกี้ยวแมปโอเคเหลือเราสองคนมา นี่ไปด้วยกัน
ตอนนี้ใครเหลือโอเคฮะ
อ้าวกูเหลือสองนี่ไงอ๋อก็ตายกับไอ้เหลือนี่ว่า
โอ้
อ้าย
ทำอะไรกันวะ ไปทำอะไร
เออ
ทำอะไรตรงนั้น
โอเคไม่เป็นไร
เสกอะเสก
เงียบวันนี้เพื่อน
เฮ้ยมึงอย่าเอาตัวเหี้ยนี่มาทำไมตัวมันเลอะกูหลับเลยเอาไปแล้วไปแล้วนะฮะ
เต็ม
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้
เงื้อ ตบเกียนตบเกียน
ตบเกียน เอาสิเอานัวซัดกันนัวงานนี้เอื้อลวงนี่แน่นี่แน่
เออ
นี่แน่มึงจะลงไม่ลงเงียบ
โอเคเหลือเราแค่สองคนเงียบ
ไอ้
เติบตามสเต็ปไปละกู
นั่นเหยียบซ้ำ
อ้าว อ้าวเล่นตามสบายเลยเดี๋ยวกูเล่นไก่เขียว
โอ้โหเอาแล้ว
อ่ะเสริมหน่อย
เฮ้ยเอาไม่คิดดิวะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้โหไอ้นี่ไม่มีเพื่อนครับเว้ย รถติดกันอีก
ไปแล้ว โอ้ยเหี้ยกูจะล่วง
กูได้เหยื่อแล้วกูได้เหยื่อแล้วแวบอ่ะ
มันมันเล่นมึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยโอ้ยแย่แล้ว เชี่ยได้ล่วงเอง
เอา
เงียบ
โอ้ย รอดแล้วรอดแล้ว
กูไม่ยอมเอ้ย
เงียบ
เฮ้ย โอ้ยเชี่ย
ไม่มีใครเหงา เหงายิ่งกว่าอะไร เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาเพื่อนให้แวบ
ต่อยตกเอง
อ่ะ
เฮ้ยมันจะชนกูคนละตัว เหยียบเหยียบเหยียบแหลกเอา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 เซเซเซ
อืม
โอ๊ย
ไปด้วยกันอืมแวบ
เฮ้ย เอื้ออะ ไปเหลือแต่บอทกับมึง
ไปเลยกู
โอ้
ตบเกียน
หายเกลี้ยงไปกับตา
จับนี่ ง่ายก็คือง่ายก็คือมึงตายเงียบ มึงวะ อะไรกูมีเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยล็อกกลับเก็บได้ นี่นี่
อืม
มึงจะลงไหมล่ะ
ยกเลย
จะมาโผล่นี่ได้ไงวะ ผิดด่านแล้วผิดด่านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่นี่เอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าดึงกูอย่าดึงกู
นี่เอาเหรอเอาเหรอ
อย่าดึงกู
เหอไม่ได้
ลงของนะลงของนะ แป๊บอู้เฮ้ย
ตาย โอ้โห
หัวติดเลย เอา
อืม
อ๋อหมดเอ้ยแรม
โอเคสูสีกันหน่อยเงียบเงียบ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าโอเค
อุ้ยอุ้ยเงาเงาสวมมึงตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถเดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเดี๋ยว